พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญยอน
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
ในเวลาค่ำวันต้นสัปดาห์ ประตูห้องที่บรรดาศิษย์กำลังชุมนุมกันปิดอยู่เพราะกลัวชาวยิว พระเยซูเจ้าเสด็จเข้ามาประทับยืนอยู่ตรงกลางตรัสกับเขาทั้งหลายว่า สันติสุขจงสถิตอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด ตรัสดังนี้แล้วพระองค์ทรงให้บรรดาศิษย์ดูพระหัตถ์และด้านข้างพระวรกาย เมื่อเขาเหล่านั้นเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าก็มีความยินดี พระองค์ตรัสกับเขาอีกว่าสันติสุขจงสถิตอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด พระบิดาทรงส่งเรามาฉันใด เราก็ส่งท่านทั้งหลายไปฉันนั้น ตรัสดังนี้แล้วพระองค์ทรงเป่าลมเหนือเขาทั้งหลายตรัสว่า จงรับพระจิตเจ้าเถิด ท่านทั้งหลายอภัยบาปของผู้ใด บาปของผู้นั้นก็ได้รับการอภัย ท่านทั้งหลายไม่อภัยบาปของผู้ใด บาปของผู้นั้นก็ไม่ได้รับการอภัยด้วย พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเทอญ
พี่น้องที่รัก วันนี้เราสมโภชพระจิตเจ้า บทอ่านจากหนังสือกิจการอัครสาวกขึ้นต้นว่า เมื่อวันเปนเตกอสเตมาถึง บรรดาศิษย์ทุกคนมาชุมนุมในสถานที่เดียวกัน ทันใดนั้นมีเสียงจากฟ้าเหมือนเสียงลมพัดแรงกล้า ทุกคนที่อยู่ในบ้านนั้นได้ยิน เขาเห็นเปลวไฟลักษณะเหมือนลิ้น แยกไปอยู่เหนือศีรษะของเขาแต่ละคน ทุกคนได้รับพระจิตเจ้าเต็มเปี่ยม นี่คือหนังสือกิจอาการอัครสาวกบอกว่าศิษย์ทุกคนได้รับพระจิตเจ้าเต็มเปี่ยมในวันอะไรในวันเปนเตกอสเต งั้นวันเปนเตกอสเตของชาวยิวที่เรียกชื่อว่าเปนเตกอสเตเนี่ยเป็นวันฉลองของชาวยิวเป็นวันฉลองแห่งความชื่นชมยินดี ชื่นชมยินดีเรื่องอะไรในวันเปนเตกอสเตสำหรับชาวยิวฉลองว่าพวกเขาได้รับหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่าโตรา หนังสือโตราเนี่ยเป็นหนังสือที่บรรจุ ถึงบทบัญญัติแนวปฏิบัติข้อห้าม หรือพูดง่ายๆก็คือชาวยิวถือว่าโตราและในวันเปนเตกอสเตเนี่ยเป็นวันที่เขารู้ถึงพระประสงค์ของพระเป็นเจ้า ว่าพระเป็นเจ้ามีพระประสงค์อะไรแก่เขาพระองค์ต้องการให้มนุษย์ทำอะไรและห้ามมนุษย์ทำอะไรอันพวกเขาจึงมีความชื่นชมยินดีที่รู้ว่าพระประสงค์ของพระเป็นเจ้าคืออะไรจะได้สามารถปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระเป็นเจ้าได้นี่เป็นความสุข ของมนุษย์คนหนึ่งที่สามารถทราบถึงพระประสงค์ของพระเป็นเจ้า และหนังสือโตรานั่นเองมีกฎบัญญัติต่างๆข้อห้ามและแนวปฏิบัติที่ชาวยิวเรียกว่าพระประสงค์ของพระเป็นเจ้าเนี่ยอยู่ทั้งหมด612 ข้อ นั้นชาวยิวจึงฉลองวันเปนเตกอสเตวันฉลองที่เขามีความสุขที่สามารถทราบว่าอะไรคือพระประสงค์ของพระเป็นเจ้าและสามารถปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระเป็นเจ้านั่นคือวันเปนเตกอสเตของชาวยิว และวันเปนเตกอสเตของคริสตชนล่ะเราเรียกวันนั้นว่าวันสมโภชพระจิตเจ้าเหมือนที่เรากำลังฉลองในวันนี้ วันฉลองพระจิตเจ้าคริสตชนก็ต้องมีความชื่นชมยินดีเช่นเดียวกันเพราะเรารู้ว่าพระประสงค์ของพระเป็นเจ้ามอบให้กับเราคืออะไรเพื่อเราจะได้ปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระเป็นเจ้าได้อย่างดีและวันสมโภชพระจิตเจ้าของชาวคริสตชนเราที่จะทราบถึงพระประสงค์ของพระเป็นเจ้าอยู่ในพระวรสารในวันนี้ว่าพระประสงค์ของพระเป็นเจ้ามีให้กับเราและเราต้องปฏิบัตินั้นคืออะไร พระองค์ตรัสกับเขาอีกว่า พระบิดาทรงส่งเรามาฉันใด เราก็ส่งท่านทั้งหลายไปฉันนั้น ตรัสดังนี้แล้วพระองค์ทรงเป่าลมเหนือเขาทั้งหลายตรัสว่า จงรับพระจิตเจ้าเถิด งั้นพระประสงค์ของพระเป็นเจ้า ที่พระองค์ประทานให้กับเราก็คือ พระบิดาทรงส่งพระองค์พระเยซูเจ้ามาฉันใด พระองค์ก็ส่งเราทั้งหลายออกไปฉันนั้นงั้นพระประสงค์ของพระบิดาส่งพระเยซูเจ้ามาในโลกใบนี้เพื่อประกาศข่าวดีแห่งอาณาจักรของพระเป็นเจ้าเพื่อนำความรักและสันติสุขไปสู่ทุกๆคนและนี่คือพระประสงค์ของพระบิดาพระประสงค์ของพระเยซูเจ้าที่มอบให้กับเราคริสตชนในวันสมโภชพระจิตเจ้าก็คือออกไปประกาศข่าวดีเรื่องอาณาจักรของพระเป็นเจ้าโดยการดำเนินชีวิตแบบอย่างแห่งความรักและสันติ นั่นคือข้อคิดประการที่หนึ่งในวันสมโภชพระจิตเจ้าหรือที่เรียกว่าวันเปนเตกอสเตของชาวยิว ประการที่สองกับข้อคิดในวันฉลองนี้คืออะไร ประตูห้องที่บรรดาศิษย์กำลังชุมนุมอยู่นั้น ปิดอยู่เพราะกลัวชาวยิว นั้นนี่คือก่อนรับพระจิตเจ้าประตูห้องปิดเพราะกลัวชาวยิว หลังรับพระจิตเจ้าบรรดาพระสาวกผลักประตูออกให้กว้างที่สามารถจะกว้างได้ เพื่อประกาศพระนามของพระเป็นเจ้านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนวันสมโภชพระจิตเจ้าและหลังรับพระจิตเจ้า ก่อนที่อัครสาวกจะรับพระจิตเจ้ากลัวชาวยิวกลัวชาวโรมันเพราะว่าถ้าเกิด รู้ว่าเป็นศิษย์พระเยซูเจ้าต้องถูกจับต้องถูกทรมานและบางคนต้องถูกฆ่าตายนั้นพวกเขาจึงกลัวห้องจึงปิด แต่พอรับพระจิตเจ้าความกลัวหายไปพวกเขาผลักประตูออกอย่างกล้าหาญแล้วก็ประกาศพระนามของพระเป็นเจ้าอันนี้คือผลของพระจิตเจ้าแปรเปลี่ยนสภาพความกลัว กลายเป็นความกล้า กล้าที่จะประกาศพระนามของพระเป็นเจ้านั่นสำคัญประการนี้คือไม่ใช่แค่มือที่เปิดประตูออกไป แต่สิ่งที่ต้องเปิดอันดับแรกคือจิตใจก่อน จิตใจของพระสาวกเปิดรับพระจิตเจ้า และเขาก็มีความกล้าจิตใจที่มีความกล้าเปิดรับพระจิตเจ้าเนี่ยผลักดันให้มือเนี่ยเปิดประตูออกไปเพื่อประกาศพระนามของพระเป็นเจ้านั้นวันสมโภชพระจิตเจ้าจึงสำคัญประการที่หนึ่ง เราต้องเปิดจิตใจของเราเพื่อรับพระประสงค์ของพระเป็นเจ้าผ่านทางพระจิตเจ้าเมื่อจิตใจของเราเปิดรับพระประสงค์ของพระเป็นเจ้าแล้วเนี่ยเมื่อใจเรากล้าหาญมือของเราก็จะเปิดประตูออกไปทุกหนทุกแห่งเปิดประตูบ้านของเราเปิดประตูโรงเรียนของเราเปิดประตูออฟฟิศของเราเพื่อประกาศพระนามของพระเป็นเจ้านั่นแสดงว่าจิตใจของเรากล้าหาญเปิดรับพระจิตเจ้าก่อนนั่นคือประการที่สอง และประการสุดท้าย ตามธรรมเนียมเลยก็ว่าได้ของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพ วันสมโภชพระจิตเจ้า คือวันบวชพระสงฆ์ของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพ ถ้าเกิดไม่มีเหตุการณ์โควิดเนี่ยนะ ก็เป็นไปได้ว่าวันนี้อาจจะมีการบวชใครคนใดคนหนึ่งในอัครสังฆมณฑลกรุงเทพเป็นพระสงฆ์เพราะพระสงฆ์ส่วนใหญ่ในอัครสังฆมณฑลกรุงเทพบวชในวันสมโภชพระจิตเจ้านั่นคือธรรมเนียมนั่นคือสิ่งที่ปฏิบัติมาอย่างหนึ่งของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพ ถ้าวันบวชพระสงฆ์พี่น้องสังเกตจะมีพิธีการอยู่พิธีการหนึ่งที่คนสนใจมากๆนั่นคือพิธีการที่สังฆานุกรผู้ซึ่งเตรียมตัวบวชเป็นพระสงฆ์ จะนอนราบอยู่กับพื้น สักระยะเวลาหนึ่ง หลังจากนั้นก็จะลุกขึ้น การนอนราบอยู่กับพื้นของสังฆานุกรซึ่งเตรียมตัวบวชเป็นพระสงฆ์หมายถึงคำว่าเขาจะล้มเลิกหรือตายต่อตนเอง มนุษย์เก่าจะถูกละทิ้งไปเหมือนกับนอนราบแล้วตายไปอีกไม่นานเมื่อรับพระจิตเจ้าพระสงฆ์สังฆานุกรท่านนั้นจะลุกขึ้นมาเพื่อรับชีวิตใหม่แห่งการเป็นพระสงฆ์รับชีวิตใหม่แห่งศาสนบริกรนั่นคือเริ่มต้นหนึ่งใหม่ละทิ้งสภาพเก่า เรายอมตายจากชีวิตเก่าแล้วมารับชีวิตใหม่แล้วเริ่มต้นหนึ่งใหม่แห่งการเป็นผู้ประกาศข่าวดีของพระเป็นเจ้าอันวันนี้พ่ออยากจบบทเทศของพ่อด้วยการบอกกับพี่น้องว่าในวันเปนเตกอสเตเมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว อัครสาวกกลัวไม่กล้าประกาศข่าวดีอยู่ในห้องปิด แต่พอเขารับพระจิตเจ้าเขาตายต่อตนเองละทิ้งสภาพแห่งความกลัวแล้วมารับสภาพชีวิตใหม่ผลักประตูออกไปแล้วกล้าหาญในการเป็นผู้ประกาศข่าวดีของพระเป็นเจ้านั้นวันนี้ก็ขอให้พี่น้องคริสตชนทุกคนละทิ้งสภาพเก่าสภาพเก่าที่อาจจะไม่ได้กระตือรือร้นในการติดตามพระเยซูเจ้าสภาพเก่าที่อาจจะไม่ค่อยได้เป็นคริสตชนที่ดี สภาพเก่าที่อาจยังไม่เห็นเพื่อนพี่น้องทุกคนเป็นพี่น้องของเราละทิ้งสภาพเก่าเหล่านั้นและมาเริ่มต้นหนึ่งใหม่กับวันสมโภชพระจิตเจ้าดังที่บทอ่านที่หนึ่งในบทอินโทรที่บอกว่า ข้าแต่พระเป็นเจ้าโปรดทรงหลั่งพระพรของพระจิตเจ้าลงทั่วพื้นพิภพ ขอให้สัตบุรุษทุกวันนี้มีจิตใจกระตือรือร้นเหมือนกับสมัยแรกที่เริ่มประกาศพระวรสารด้วยเถิด นั้นก็ขอให้พี่น้องทุกคนมีจิตใจกระตือรือร้นเหมือนอัครสาวกรุ่นแรกกับวันเปนเตกอสเตแล้ววันนี้เป็นวันเปนเตกอสเตใหม่ของพวกเราทุกคน ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพวกเราทุกคน